การยอมรับความไม่สมบูรณ์แบบ จะเป็นอย่างไรหากความผิดพลาดครั้งใหญ่ในชีวิตของคุณกลายเป็นก้าวสำคัญ อันศักดิ์สิทธิ์พระสงฆ์ไม่กลัวข้อบกพร่องแต่กลับบูชาข้อบกพร่องเหล่านั้น หลายคนกลัวความไม่สมบูรณ์แบบ โดยเชื่อว่าเป็นสัญญาณของความอ่อนแอหรือความไม่เพียงพอแต่คำสอนของพระพุทธเจ้าท้าทายมุมมองนี้ โดยเตือนเราว่าความไม่สมบูรณ์แบบเป็นส่วนสำคัญของการเติบโตของเรา คุณจะไม่ถูกลงโทษเพราะความโกรธของคุณแต่คุณจะถูกลงโทษด้วยความโกรธของคุณเอง ในทำนองเดียวกันเราจะไม่ถูกลงโทษเพราะความไม่สมบูรณ์แบบของเราแต่เป็นโอกาสของเราในการเรียนรู้และพัฒนาตนเอง พระภิกษุมองว่าความไม่สมบูรณ์แบบเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต และการเติบโตทางจิตวิญญาณพวกเขาเข้าใจว่าการเป็นมนุษย์ก็คือความไม่สมบูรณ์แบบแทนที่จะดิ้นรน เพื่อความสมบูรณ์แบบที่ไม่อาจบรรลุได้พวกเขากลับยอมรับข้อบกพร่อง และความผิดพลาดของตนเองเป็นบทเรียนอันมีค่าที่นำไปสู่ปัญญาที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น แนวคิดนี้ช่วยให้พวกเขาหลุดพ้นจากความกลัวต่อความล้มเหลว ช่วยให้พวกเขาสามารถเสี่ยงและก้าวต่อไปได้ โดยไม่รู้สึกละอายหรือลังเล พระภิกษุสามารถปลูกฝังความเมตตาและความอดทนต่อตนเองได้เมื่อยอมรับความไม่สมบูรณ์แบบ พระภิกษุรู้ว่าความผิดพลาดแต่ละครั้งเป็นโอกาสในการปรับปรุงตัวตน และทำความเข้าใจให้ลึกซึ้งยิ่งขึ้น การยอมรับความไม่สมบูรณ์แบบนี้ช่วยให้พระภิกษุสามารถบรรลุเป้าหมาย ด้วยความอ่อนน้อมถ่อมตนและอดทน คราวหน้าหากคุณพบกับอุปสรรคหรือข้อบกพร่องแทนที่จะตัดสินตัวเองอย่างรุนแรง ให้หยุดคิด และไตร่ตรองว่าประสบการณ์นี้สอนอะไรฉันบ้างชื่นชมกับบทเรียนไม่ใช่ความผิดพลาดยอมรับความไม่สมบูรณ์แบบเป็นตัวเร่งการเติบโตและเชื่อมั่นว่ากระบวนการเรียนรู้ไม่ใช่ความสมบูรณ์แบบ จะนำพาคุณไปสู่ความสำเร็จ